สวัสดีครับเรื่องเล่าอาถรรพ์นะครับเทปนี้พิเศษมากเพราะว่าได้รับเกียรติจากนางเอกช่อง7เลย นะครับมาแชร์ประสบการณ์หลอนนะครับพี่แจมมี่ครับ
เย
ค่ะสวัสดีค่ะ
้
อ่ะเขาบอกว่าภายใต้ความสวยงามนั้นใครจะรู้ว่า
ต้องเจอเรื่องราวหลอนๆมาแบบแน่นๆจุกๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ เนี่ยอยู่ดีพี่แจมมี่มาเล่าให้ผมฟังแบบโอ้ยพี่นะมีเซนส์เห็นไม่เชื่อนะเอาจริงๆ
อื
เออ
ด้วยลุคเนาะ
ม
ด้วยลุคเออไม่
เออ ค่ะ
น่าจะมีเซนส์อะไรแบบนั้น
มันเดี๋ยว
เออพี่ก็คิดว่าพี่ไม่น่าจะมีเซนส์อะไรแบบนั้นเหมือนกัน
สรุปมีไหมครับ
สรุปมีไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันอะไม่รู้ว่ามีไหม
อ่ะ
อาจจะเป็นแบบบางจังหวะไหมคะ
อืมอาจจะเป็นจังหวะนั้นมั้ง
อ่า
เฉพาะกิจเงี้ยเหรอ
อืม ใช่อยู่ๆจะแบบจะเห็นก็แบบเออเห็นนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เห็นอ่ะเห็นยังไง
เข้าเรื่องเลยดีกว่า
เห็นอะไรคะ
เอาเรื่องเห็นก่อนแล้วกันนะ
ขอแบบประสบการณ์ครั้งแรกเลยได้ไหม
เห็นแบบ เออ
ประสบการณ์ครั้งแรก
ใช่ที่เห็นรู้สึกว่าแบบเนี่ยใช่เลยมาละ
อืม
ถ้าครั้งแรกที่เห็นจะๆเลยก็คือว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ21 22ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปถ่ายละครแล้วก็กลับดึก
ครับ
ดึกนี่คือประมาณแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็
อืม
สถานที่ที่ไปถ่ายเนี่ยก็ไม่ใช่ป่าไม่ใช่วัดไม่ใช่บ้านร้าง
อืม
ไม่ใช่สถานที่อะไรที่จะทำให้แบบต้องเจอต้องเห็นได้เลยไม่มีเลย
อืมอืม อืม
แต่เป็นแบบ เราไม่พูดชื่อสถานที่เนาะเป็นแถวแถวแล้วกันเนาะ
อืม เป็นกองถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เป็นกองถ่ายแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับกองถ่ายเลยคือแถวแถวบางนาแล้วกัน
อืม
แล้วเราก็
ครับ
จังหวะนั้นนะไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยที่จะทำให้รู้สึกว่าฉันจะต้องเจอผีหรือฉันจะ
อืม
มีสิ่งลี้ลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากำลังขับรถกลับในช่วง
ค่ะ
อืม
ประมาณแบบจะเที่ยงคืนแล้วก็ขึ้นทางด่วนมา
อืม อืมคนเดียวด้วย
ช่วง กับพี่ที่ดูแล
อืมโอเค
ก็คือขับกลับกันสองคนก็กำลังขับขึ้นทางด่วนในระหว่างที่ขึ้นทางด่วนตรงบางนาเนี่ยมันจะเป็นถนนเลี้ยวโค้งอย่างเงี้ยเพื่อไปเก็บค่าทางด่วนข้างหน้า
อืม
แล้วเราก็ขับมาด้วยความเร็วประมาณเกือบแบบ120เพราะว่ารีบจะกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับง่วงละ
ชายง่วงแล้วก็ขับขึ้นไปแล้วอยู่ๆอ่ะเราก็หักรถแบบหลบแบบฟึบ หักแบบ
อืม
ล้ออ่ะหันเลย
อื
แบบ
ม
รถเขาเรียกอะไรล้อแบบรถตวัดอะหัน
อ๋อ
อ่า
อย่างเงี้ยไปเลยแล้ว
ดิฟ
ใช่แล้วพี่ที่นั่งข้างๆก็แบบเฮ้ยตกใจว่าแบบ
อืม
หลบอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราบอกไม่เห็นหรอไม่เห็นคนหรออะไรอย่างเงี้ยคือภาพที่เราเห็นที่เราหักหลบก็คือเป็นผู้หญิงผมยาวๆ
อืมอืม อ๋อ ครับ
แบบชุดสีดำๆแล้วก็แบบเหมือนตัวแบบเลอะแล้วตอนนั้นเราไม่คิดด้วยว่าเป็นผีหรือเป็นอะไร
อืมอืมอืม
คือเราคิดว่าเป็นคนแล้วเราก็แบบโมโหมากว่าทำไมถึงมาเดินตัด หน้าเราแล้วก็ตรงนั้นมันเป็นทางด่วนคน
อืม
อ่า
ไม่ควรที่จะมาเดินตรงนั้น
ค่ะ
อืมอืม
แล้วเราก็โมโหมากเพราะว่าเราแบบหักรถไปแล้วรถมันตวัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เออแล้วพอมาได้คุยกับพี่ที่ไปด้วยกันเขาบอกไม่มีไม่เห็น
ครับ เราเห็นคนเดียว
เออแบบไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นปริศนาว่าอ้าวแล้วไอ้ที่เราหักหลบอ่ะมันคืออะไร
อ๋อ อืม
ซึ่งเราไม่ได้ลงมาดูด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ไม่ลงค่ะเพราะว่าก็มันกลางคืนเนาะแล้วก็บน
อ่า อืมอืมอืม
อืม
ทางด่วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งสติแล้วก็อ่ะโอเคขับรถผ่านไปเรื่องนั้นก็เลย
อืม อืม
อืม
เหมือนแบบเป็นสิ่งที่ติดตาเราว่าเรา
อืม
เห็นน่ะถ้าเราไม่เห็นเราจะหักอยู่ๆเราจะหักรถหลบทำไมมันอันตรายมากเพราะว่ามันคือบนทางด่วนด้วยอันนั้นก็จะเป็นประสบการณ์แรกที่แบบ
อืม เอออันตรายเนาะจะหลบทำไม อืม
อืม
ที่เจอกับตัวอืม
อืม เขาเรียก
แต่คือมั่นใจเลยว่าแบบเป็นผู้หญิงเลยใช่ไหมไม่ใช่แค่แบบเป็นเงาลางๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่เป็นเงาครับเห็น
ผมยาวอย่างเงี้ยครับ
ใช่แต่ว่าคือเหมือนอารมณ์คนแบบเหมือนแบบ homeless อะพวก
อ่า
อ่า
homeless
อ๋อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดแต่ว่าเอ้ยแล้วเขาจะขึ้นไปบนทางด่วน
ค่ะ อ่าเขาจะขึ้นมาได้ยัง
เออทำไม
แล้วถ้าสมมติว่า
ไงเนาะ
มีคนจริงๆอะแล้วณ moment นั้นคือเขาไปอยู่ไหน
อืม อืม
พอรถมันแบบทุกอย่างมันแบบนิ่งสนิทอะแล้วคนไปไหนแล้วพี่ที่นั่งข้างบอกว่าไม่มีเขา
อืม อืม
อืม
ยืนยันว่าไม่มีเราก็แบบอ่ะ ก็คือจบไปก็โอเคไม่เป็นไรแล้วก็แบบ
อืม
อืม
โอเคไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
อืม
ถือว่าเป็นเขาเรียกเปิดซิงในการ <laughs> ในการเห็นเออในการเห็นครั้งแรก
ในการเห็น
ใช่ครั้งนั้น
ประทับใจปะครับ
ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
<laughs> เนาะถ้าเลือกได้ไม่ดีกว่าเนาะ
ไม่ดีกว่า
เออมันอันตรายอ่ะเราขับรถอะ
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ในใจตอนนั้นก็แบบแอบด่านะไม่รู้จะเป็นคนหรือเป็นผีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามาแบบเนี้ยเฮ้ยมันอันตรายนะเรารถคว่ำเรารถ
อืม เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยได้เลยเราเกิดอุบัติเหตุได้เลย
อืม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  ใช่
ใช่อย่างที่เคยแบบเห็นในหลายๆเคสเนาะ
อืม อืม
ใช่ก็นี่ไง
โอ้
EP ก่อนๆที่เราเล่าไปอะครับ
ค่ะ
ที่เฮียมาเล่าให้ฟังอะว่าแบบคนรู้จักไงครับเห็นแต่อันนั้นเขาเลือกที่จะไม่หักหลบนะพี่แจมเขาเลือกที่จะ
อ่า เขาพุ่ง
พุ่งเลยชนเลยสรุปชนไปไม่มีอะไรหันไปเป็นกระดาษลอย
อืมแต่เราก็ไม่ได้ใจเด็ดขนาดนั้นเราก็ไม่เคยเห็นเราไม่รู้ด้วยว่าก็คือเราเห็นมันเห็นด้วยตาเราอะ
เออ อืม อืม
เออว่ามันเป็นแบบคนน่ะ
แล้วเราก็ไม่อยากจะให้เขา
เออ
ชนเดี๋ยวเกิดมีปัญหาขึ้นมาอะไรเงี้ยอืม
ใช่ๆถ้าสมมุติว่าเป็นคนขึ้นมาจริงๆล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนหักหลบไปเพราะว่า
นั่นแหละสิใช่ อืม
เบรก คือเบรกตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันก็คงไม่ทันอะเพราะมันแบบระยะประชิดมากเลยอยู่ปุ๊บมาระยะประชิดมากเลย
อืม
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 ค่ะ
แต่ว่าโชคดีนะไม่เป็นไร
อันนั้นเป็นครั้งแรก
ที่ไม่เป็นอะไรใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ถือว่าโชคดีแล้วประสบการณ์ครั้งไหนที่รู้สึกว่ามัน
พีคสุด
พีคที่สุดและหลอนแบบ
อืม
เป็นความทรงจำติดอยู่ในหัวเลยอะค่ะ
พีคที่สุดก็สมัยเรียนอยู่ประมาณปีสอง
ครับ
เรียนอยู่ มหาลัย
อ่าที่เดียวกัน
อ่า
อ่า
ม.กรุงเทพแต่ว่าเหตุมันไม่ได้เหตุมันไม่ได้เกิดที่นั่น
<laughs> บอกไปเลยครับ อ่า
อืม
คือจะบอกว่าเราอยู่หอพัก
อืม
แล้วก็ใช่ค่ะอยู่ในซอยรังสิตภิรมย์
ในซอยอะครับ อืมบอกไปเลยครับ
อ่า
ใช่มันโอเคมากห้องพักที่เราอยู่ก็คือโอเคแล้วเราก็อยู่กับคุณแม่
อืม
ต้องบอกก่อนว่าอ่ะคุณแม่ตอนนั้นคุณแม่ยังไม่เสียแต่ณปัจจุบันเนี่ยคุณแม่เสียไปแล้วก็คืออยู่กับคุณแม่แล้วก็ในหอนั้นอ่ะก็คือ
อืมอืม ครับ
happy ทุกอย่างดีหมดแม้กระทั่งแบบคือสิ่งอำนวยความสะดวกดีหมดแต่ใช่มันโอเคหมด
อืม ในซอยนะ กลางค่ำกลางคืนนี่ไม่น่ากลัวเลย
ใช่โอ้โหมันดีมากวันดีคืนดีก็วิ่งหนีลูกปืนอะไรอย่างเงี้ย
คือครื้นแสงสี <laughs> ครับ
อ่า
เออก็ในสมัยนั้นแล้วอยู่ๆก็อยากย้ายหอ
อืม
อยู่ๆก็แบบอยากย้ายไปอีกที่หนึ่ง
อืม
อืม
ซึ่งก็ต้องขับรถมาที่มหาลัยแต่อยู่หอเดิมอ่ะไม่ต้องก็ได้เดินเข้ามหาลัยแต่อยู่ๆก็อยากจะย้าย
อ่ะ เดินได้
เออด้วยความที่มีเพื่อนเนี่ยอยู่อีกหอหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราจะไม่พูดแล้วกันว่าหอชื่ออะไรอะไรอะไรอยู่ที่ไหน
ชื่ออะไรเอ้ยอย่าอย่าอย่าเลยครับ
ก็ย้ายไป
อ่ะ
แม่ตอนนั้นแม่ก็เตือนแล้วว่า จะย้ายทำไมหอเดิมก็ดีอยู่แล้วเราก็อยากย้ายอยากไปอยู่ตรงนู้นอ่ะแม่ก็โอเค
อืม
พาเราย้ายแต่วันก่อนย้ายเนี่ยก็คือจะมีการเข้าไปดูห้องก่อน
อืม
เราก็ไปคุยให้เพื่อนไปคุยเราไม่ได้เป็นคนที่ไปคุยกับหอนั้นเอง
อืม
โดยส่วนตัว
อืม
คือให้เพื่อนเป็นคนจัดการให้
ให้เพื่อนดิวให้
ใช่สรุปว่าก็ได้มาเป็นห้องห้องหนึ่ง แล้วห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องที่อาจจะเป็นมุมอับหน่อยคืออยู่ติดลิฟต์เดินลิฟต์อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เดินโค้งมาตรงเนี้ยเป็นห้องละ
อืม
อืม
แล้วห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องที่ เหมือนอารมณ์แบบห้องเก็บของปะเหมือนมันจะอยู่ในมุมที่แบบแอบแอบ
รับตาคนหน่อย
อ่าเป็นห้องแบบเดี่ยวๆหน่อยตั้งอยู่โดดเดี่ยวหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า ใช่ใช่ แต่งงมากว่าห้องเนี้ยมีห้องอยู่จริงๆมันต้องมีห้องห้องห้องต่อใช่ป่ะ
อ่า
อืม
แต่พอมีห้องเนี้ยมันเว้นออกไปแบบระยะห่างประมาณเนี้ยแล้วถึงจะมีห้องต่อ
อืม
แล้วชั้นที่พี่แตมอยู่อะ
อืม
อืม
ลิฟต์อะขึ้นไม่ถึงต้องสมมุติว่ามีห้าชั้นใช่ไหม
ครับ
อืม
สุดที่ชั้นห้าแล้วต้องเดินขึ้นบันไดมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อมาห้องเราอะ
อืม
อืม
เออ
เพื่อนก็ช่างไปดิวห้องนี้ให้เนาะ
ใช่แล้วแต่เขาบอกแล้วตอนที่เรารู้อะเราก็แบบเฮ้ยแล้วชั้นนี้มีคนอยู่ไหมเขาบอกมีคนอยู่
อืม
มีคนอยู่หลายห้องเลยเพราะว่าเต็มเกือบหมดแล้วนะเหลือห้องนี้ห้องสุดท้าย
นั่นไง
อ่า
ทำไมหอนี้มันช่างแบบ popular ขนาดนี้อะไรเงี้ยมีแต่คนมาอยู่อะไรเงี้ย
อ่า เดี๋ยวท้ายคลิปกระซิบบอกผมเลยนะห้องอะไร
ได้ได้ได้ อ่ะพอถึงเวลาเราก็ไปกับแม่ยังไม่ย้ายนะเข้าไปก่อน
อืม
คุณแม่ของพี่ก็จะมีความเชื่อว่าเวลาก่อนเราจะเข้าห้องที่ไหนเนี่ยเราต้องเอาพระเอาเจ้านำเข้าไปก่อน
อ่
อ่าผู้ใหญ่
อะไรอย่างนี้
า
อืม
ความผู้ใหญ่แม่พี่ก็ถือพระ เป็นพระพุทธรูปอะค่ะ
ครับ
เดินนำเลยจ้าขนาดแบบไม่มีอะไรนะก็
อืม
อ่ะเดินนำเข้าไป แวบแรกที่เปิดประตูเข้าไป ประตูมันย้อนกลับมาจ้ะปึ้ง งงไหม
มันตีเหมือนลมพัดใช่ไหม
ใช่มันเหมือนเราเคยแบบเปิดระเบียงไว้ไหม
อ่า
อ่าแล้วเป็นแรงดันใช่ไหมค่ะอืม
ใช่อ่า เราก็เออคงไม่มีอะไรหรอก
อืม
มันก็ตี
คงเป็นแรงดันแหละคงเป็นลมแหละ
ใช่
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
นู่นนี่นั่นอ่า
ใช่เพราะว่าเราอยากย้ายอ่ะเร
อืม
อ่า
อืม
าไม่มีปัญหาอยู่แล้วชิลอะไรเงี้ย
โอเค
อะไรก็ดีหมดแหละตอนนั้น
ใช่ แม่ก็ถือพระเข้าไปปุ๊บอ่ะมันตีกลับมาก็ยังนิ่งอยู่แม่ก็เอาพระไปวางตึ้ง
อืม
ตรงที่ที่หนึ่งที่เขาคิดว่ามันเป็นที่ที่ควรจะวางพระพุทธรูปเลย
อืมครับ
เราก็แวบแรกที่แม่เข้าไปในห้องแม่ก็พูดว่าทำไมห้องเนี้ยมันเหมือนศาลพระภูมิจังเลย
อืม
คำแรกที่เขาทักเราก็แบบเหมือนตรงไหนวะ
อืม
ที่มันเหมือนเพราะว่าเหมือนมันจะมีแบบอารมณ์แบบบันไดเคยไปเที่ยวโรงแรมแล้วมันจะมีที่พาดผ้าเช็ดตัวไหมที่มันจะเป็นเหมือนบันไดอะ
เหมือนขั้นพักเนี่ยหรอ
ใช่มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น
อ๋อเป็นเหมือนราวแล้วก็ขึง
ราวเหรอคะ
อืมอืมอืม
ใช่แต่ไอ้ราวเนี้ยมันยกได้
อ่า
งงไหมเออมันมีอย่างเงี้ยอยู่ในห้องแล้วทุก
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
อย่างอะ งงปะ
งง
คือเคยเห็น เคยบันไดอะที่เขาเอามา
ปกติอะ มันจะติดกับบันไดเลยไอ้ราวนั้นอ่ะมันจะตายมันจะยกเคลื่อนย้ายไม่ได้ถูกป่ะครับถ้าตามโรงแรมแต่อันเนี้ย
แต่อันเนี้ยมันยกได้อันเนี้ยมันยกได้
มันยกได้
ใช่แล้วคุณแม่พี่ก็เลยทักมาว่ามันเหมือนศาลพระภูมิ
นึกออกปะ อืม
น้องนึกถึงอ่ะนึกบันไดศาลพระภูมิออกปะ
ค่ะ
นั่นแหละมีอย่างนั้นอะอยู่ในห้องนั้น
หรือว่านึกถึงที่พาดผ้าเช็ดตัวออกปะ
เออเออ
ที่เป็นราวเหล็กไหม
ตามโรงแรมอะไม่ใช่เป็นราวเหล็กค่ะเป็นเหมือนแบบไม้ๆอะที่มันเอามาพาดพาดกับผนังอะ
ตามอ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อ
อืม
โอเคค่ะเข้าใจละ
มันมีอย่างนั้นอะอยู่ในห้อง
แต่มันเคลื่อนย้ายได้
เราก็มองว่าเฮ้ยแฟชั่นฉันชอบ
โอ้โหคิดบวก
อ่าแล้วมันก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือ เตียงแม่บอกว่าเตียงเนี่ยหันหัวทางเนี้ยความผู้ใหญ่อะเนาะเขาก็จะมี
อ่า
ครับ
แบบ หัน
ทิศตะวันตก
ใช่แบบหันหัวทางนั้นทางนี้ไม่
อืม
อืม
ดีแล้วเตียงอะมันข้างใต้มันลอยๆมันไม่ได้เป็นเตียงแบบหนักๆอะ
อืมอืมอืม
อ่าเป็นเตียงที่มีบริเวณใต้เตียงให้มุดลงไปได้
ใช่
เข้าไปเล่น
ละกัน
ใช่
ซ่อนแอบได้
ใช่
อ่า
อ๋อ
มันเป็นเตียงแบบเบาๆอย่างนั้นเลยแล้วก็ช่วยกันดันกับแม่
อืม อืม
สองคน ดันไม่ไป
ดันเพื่อที่จะย้ายทิศ
ใช่เหมือนเราอย่างเงี้ยออกมา
อ๋ออืม
ทั้งที่เราเล็งด้วยตาแล้วยังไงก็ต้องดันไปแน่นอน
ใช่เพราะมันเป็น
มันเป็นเตียง built-in หรือเปล่าคะ
มันไม่ได้เป็นเตียงมันเป็นเตียงเหมือน เตียงเหล็ก
อ่า
ทั่วไปของหอพักอ่ะ
เหมือนเตียงเหล็กดัดถูกป่ะครับใช่ไหมเป็นเหล็กเป็นโครงๆหน่อย
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คือเป็นเตียงที่มองแล้วแหละว่ามันเคลื่อนย้ายได้แหละ
ใช่
อืม
อ่า
มันไม่ใช่ built-in ไงเราก็ดึงแล้วมันก็ดึงไม่ไป
ผู้หญิงสองคนช่วยกันดึง
ดึงกันสองคนใช่ปกติเราดึงคนเดียวอะ
อืม
ที่หอเก่าอะ
ครับ
เรายังดึงไปเลยแค่คนเดียวนะแต่เนี่ยดึงกับแม่สองคนมันก็ดึงไม่ไป
อืม อืม อืม
ดึงก็แบบแต่แม่เขาก็ไม่พูดอะไรเราก็ไม่พูดอะไร <clears throat> เพราะว่าเราอะอยากจะอยู่ที่นี่
อืม
แม่ก็บอกว่าแน่ใจนะว่าจะย้ายจริงๆเราก็ย้ายดิ
อืม อืม
เออเสียตังค์แล้วเออย้ายสิอะไรอย่างเงี้ยก็อีกวันหนึ่งก็ย้าย
มาขนาดนี้แล้วเนอะเออ อืม
ขนของมาอยู่เสร็จปุ๊บ อาบน้ำ อะตอนเนี้ยแม่กลับแหละ
อืม
แม่บอกว่าแม่ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วแม่กลับก่อน
แม่ติดธุระแล้วช่วงนี้
<laughs> แล้วก็กลับเราก็อาบน้ำแล้วในห้องน้ำอ่ะความพีคก็คือมันเป็นกระจกตอนนั้นเรามองว่ามันสวยอ่ะมันดีมันไม่ใช่กระจกอะไรเลยมันเป็นกระจกยาวอย่างเงี้ยเลย
อืม
อืม
แล้วเวลาเราอาบน้ำอ่ะเราก็จะเห็นตัวเราด้วยเพราะว่ามันเป็นห้องน้ำแบบใสๆกระจกใสๆ
อืม เป็นเหมือนตู้
อืมอ่า
อืมอืมอืมแล้วเราเวลาอาบน้ำเราก็จะเห็นเราอาบน้ำอ่ะมันก็เป็นกระจก
อืมอืม
แวบแรกเลยกำลังสระผมอยู่แล้วก็แบบตอนนั้นอะคิดว่าหางตาเรามันน่าจะตาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเงาอ่ะมันเหมือนเป็นเงาหัวคนตอนนั้นอะนะที่เห็นอะคือมันเป็นดำๆเป็นเหมือนหัวคน
อ่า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 
ผมยาวๆอะแฟบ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 อยู่อย่างเงี้ย เออแล้วก็ไม่
ก็ยังคิดบวกอยู่เนาะเดี๋ยว
ก็พย ก็ เราย้ายแล้วอ่ะแล้วแบบพ่อเสียตังค์แล้วอ่ะ
อืม อืมอืม
เออก็ไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตาฝาดแหละ
ใช่ใช่ใช่ก็นอนพอนอนปุ๊บ มันมีการฝัน
อืม
อืม
ฝันแบบอะไรแปลกๆข้ามข้าม
เช่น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 
ก็เหมือนแบบฝันว่าแบบมีคนอ่ะมายืนอยู่ที่ระเบียง แต่ตั้งแต่ไปอะบอกก่อนเลยนะว่าไม่เคยเดินไปตรงระเบียงเลยเพราะว่าข้างหลังตรงระเบียงอ่ะมันเป็นแบบเหมือนป่า
อืม
อืม
เอา ม.กรุงเทพอะเนาะตรงนั้นอะ
อ่าแต่อันนี้อีกที่หนึ่งนะ
อันนี้ที่เหนือธรรมศาสตร์
อ่า อ่า
อยู่หลัง
เออ
โอเค
เอาละค่ะมีคำใบ้อยู่ในนี้นะคะ
เออมันเป็นป่าป่าเราก็เลยเลือกที่จะไม่เปิดไปดูตั้งแต่ครั้งแรก
เออ อืม อืม
แล้วก็ปิดม่านไว้แล้วก็ฝันว่า
อืม
ตรงระเบียงอ่ะจะมีคนอ่ะมายืนเต็มเลย
อืม
แต่เป็นความฝันนะก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ไม่กล้าที่จะเปิดไป
อืม อืม
แล้วแบบทุกครั้งที่ ตื่นมาตอนกลางคืนอ่ะจะรู้สึกว่าผ้าห่มอ่ะมันลื่นอ่ะมันแบบมันไหล
มันล่นลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันไหลลงไปอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบไม่โอเคแล้วแล้วก็ฝันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพิ่งจะไม่โอเค
เออแล้วมันก็ฝันอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ
อ๋อ
อืม
บ่อยจนแบบเฮ้ยนอนไม่ได้แล้วเว้ย
อืม
นอนไม่ได้ก็เลยไปให้พี่สองคน
อืม
มานอนด้วย
อืม
ว่าแบบเราคิดไปเองหรือเปล่า
เดือดร้อนไปแล้ว
สองเออแบบเป็นสองคนนอนบนเตียง
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งนอนข้างล่าง
อืมช่วยกันสังเกตการณ์
อืม
ใช่ก็นอนอีกคนหนึ่งก็ เนี่ยคุณคนเนี้ย <laughs> เขาก็นอนกรนแบบ
อืม
อ๋อ
แล้วสองคนนอนบนเตียงอะ ระหว่างกลางดึกอะ
อืม
มันก็ผ้าห่มอะมันก็แบบไหลตอนแรกเราก็คิดว่าเออโดนแบบไอ้พี่ข้างล่างดึงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ข้างล่างแกล้งเลย
พี่สองคนที่บอกว่ามึงคิดไปเองอะ
อืม
ตื่นเช้ามาคือแบบมึงกูโดนก็คือแบบ มึงกูโดนดึงผ้าห่มมึงกูฝันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะไม่อยู่แหละ
อืมครับไม่แต่พ่อเสียเงินไปแล้วนะ
อ่า ใช่ก็คือเลือกที่จะไม่บอกพ่อแล้วนอนในรถ
อื
เออ
ม
นอนในรถอยู่แบบหลายเดือนอะคือไม่เข้าหอนั้นเลยอะ
โห ทุกคน
ของทุกอย่างอยู่ในรถหมดเลย
ใครจะรู้
คือเราเก็บของมาหมดแล้ว
ส่วนหนึ่งบางส่วนอะไรเงี้ยก็คือนอนในรถ
แม่รู้ไหมครับตอนนั้น
ไม่รู้
ไม่บอกใครเลยเนาะ
ไม่พูดไม่อะไรเลยจนวันที่เหมือนพ่อรู้ว่าอ้าวทำไมมีของอยู่ในรถอะไรเงี้ยเราก็
อืม
อืม
บอกว่าเรานอนไม่ได้เราอยู่ไม่ได้แล้วพ่อก็แบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าเออไม่อยากจะพูดจนสุดท้ายสรุปสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็อยู่ในหอนั้นไม่ได้
อืม อืม อืม
อืม
อืม
จนเราไปขอย้ายแล้วเราจ่ายล่วงหน้าไป2
ครับ
เดือน
อืม
อืม
แล้วเหมือนป้าที่เขาเป็นคนที่ดูแลอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบถามเขาตรงๆว่าป้าคะห้องเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่า
อืม
เขาบอกนี่เขาก็ทำบุญไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้ว
เออเราก็แบบอะไรวะทำบุญอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พอถามไปถามมาก็รู้ว่าโอเคห้องนั้นน่ะมีผู้หญิงผูกคอตายเป็นนักศึกษา
อืม
ผูกคอตายอยู่ในห้องนั้น
อืม
แล้วก็เหมือน เขาบอกเขาทำบุญตลอดเราก็ถามว่าทำไมถึงมาเปิดห้องนี้ให้เราเขาบอกว่ามันคือเหลือห้องสุดท้ายแล้วเพื่อนเราอะไปคะยั้นคะยอป้าคนนี้ว่าแบบ
อืม
เหมือนมีห้องให้เพื่อนไหมเพราะเพื่อนก็อยากอยู่กับเรา
อ๋อ
เออแล้วแบบสรุปจบสุดท้ายก็คืออ๋อมันมีคน
ไม่ได้อยู่
ผูกคอตายจริงๆแล้วแบบเราก็คิดแล้วอยู่ไปได้ยังไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
คือถ้าไม่รู้ก็แล้วไปเนาะแต่ถ้ารู้แล้วอย่างเงี้ยต่อให้ไม่กลัวยังไงก็ไม่กล้านะ <laughs> จริงๆเนาะมันจะหลอนๆไป
ใช่ใช่ แต่คือก็พอตั้งแต่เราเริ่มเห็นฟึบฟับฟึบฟับเนี้ยเรา
อืม
ใจเราก็ไม่เอาแล้วอะ
อืมอืม
มันก็เลยเป็นความรู้สึกแบบว่า เราก็ไม่อยากโดนหลอกไปมากกว่าเนี้ยเหมือนแค่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่าง
อืม
เราก็ไม่เอาแล้ว
อืมอืม
แล้ววันที่ไปย้ายของอะตัวพี่แจมอะไม่ได้เข้าไปในห้องนั้นเลยนะ
อืม
เป็นพ่อกับแม่ที่เข้าไปแล้ววันสุดท้ายอะสิ่งสุดท้ายที่แม่หยิบออกมาจากห้องนั้นอะก็คือพระพุทธรูปอันนั้นอะ พอ
อืม
แม่หยิบออกมาอันนี้แม่เล่าให้ฟังนะแม่บอกว่าพอแม่หยิบออกมาประตูปิดใส่ดังปั้งอะทั้งที่ระเบียงก็ไม่ได้เปิดอะ
อืมลมก็ไม่ได้ว่าจะเข้าทางไหนถูกป่ะ
อืม อืมอืมเหมือนแบบ อันนี้เราก็คุยกับที่บ้านกันเองนะเหมือนแบบเขาไม่พอใจหรือเปล่าเหมือนแบบเอาพระพุทธรูปไปแบบ
อ่ะ อ๋
อืม
ไว้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมันเป็นที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะ
อ อืม ที่เขาอยู่มาก่อนแล้ว
อืม
ว่ามันก็เราก็เลยย้อนกลับไปคิดตั้งแต่แวบแรกที่เราเข้าไปอะที่ประตูปิดใส่หน้า
ครับ
มันก็แบบเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันก็มีสัญญาณเตือนเราตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ คนไม่พอใจก็จะมีอาการแบบปึ้งปังปึ้งปังประชดประชันเกิดขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
อืม
ใช่จบ
ครับทำไมน้องเฟิร์นทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
กลัว
เออ
หลอนน่ะ
โอ้แต่ว่าหลอนอยู่นะเรื่องเนี้ยถ้าไม่เจอกับตัวนี้ไม่รู้นะ
ใช่น่ากลัว คิดว่าแบบ คนที่นอนอยู่หอพักอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีเรื่องราวคล้ายๆกันเยอะ
อืม
อืม
สำหรับคำใบ้นี้ก็คือ
ครับ
หอพักห้าชั้นที่ต้องเดินต่อไปชั้นที่หก
อืม
อืม
ยังอยู่ไหมคะ
คิดว่าอยู่นะ
ไปเที่ยวได้ไหมครับ
เขา ไปได้เขาเป็นหอพักที่แบบเหมือนประมาณว่าแบบ ดังอะ
ดัง
ดังหมายถึงว่าคนอยากไปพักที่นี่อะเหมือนประมาณว่าแบบมันเออมัน
อ่ะเดี๋ยวไปกระซิบแต่ว่าผมว่าผมรู้แล้วแหละว่าที่ไหน
เออ
โอเคค่ะแต่ว่าคิดว่าพี่แจมมี่น่าจะมีเรื่องอีกเยอะสำหรับแบบเว้ยเรื่องหลอนๆในกองถงกองถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเนาะแต่เดี๋ยวเราเอาไว้มาฟังกันอีกสักเทปหนึ่งละกัน
อืม อ่า เนาะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แจมมี่มากๆ
ค่ะ
ขอบคุณ
เลยนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
ที่มาแชร์ประสบการณ์หลอนๆให้พวกเราฟังเดี๋ยว
ค่ะ
โอ้
ให้พี่แจมมี่ฝากผลงานหน่อยช่วงนี้เราสามารถติดตามชมอะไรยังไงได้บ้างคะ
ครับ
ค่ะก็ YouTube นะคะก็ช่อง
อืม
Swaggy P ค่ะ
ครับ
TikTok IG ก็ชื่อเหมือนกันหมด jammie _panichada นะคะแล้วก็
อืม
ผลงานนะคะทางช่อง7ค่ะละครเรื่องดวงใจเจ้าป่าค่ะก็
ครับผม ครับ
เดี๋ยว on air เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวติดตามกันใน IG ได้
ได้เดี๋ยวเราก็จะมีขึ้น
ครับผม
IG Facebook Fanpage อะไรให้ทางนี้นะคะ
อ่ะ มีลิงก์ให้ครับ
ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด follow กันได้ค่ะ
ครับผมอ่ะให้น้องเฟิร์นฝากผลงานด้วยรู้สึกกำลัง on อยู่ใช่ไหมตอนนี้
อืม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีเรื่องฤทัยบดีนะคะ on air ทางช่อง7เหมือนกันค่ะ วันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่ง ค่ะ ก็เป็นแนวพีเรียดหลอนๆเหมือนกันสำหรับใครที่ชอบแบบ เรื่องราวหลอนๆอะไรอย่างงี้ก็ไปติดตามกันได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำของสมัยก่อนนะคะค่ะแล้วก็
อืม ในเรื่องชื่ออะไรครับชื่ออะไร
บัวงึมค่ะ
บัว
บัว
เป็น
งึม
อะไรนะ
คนบัวงึม
บัวงึม
บัวงึม
บัวงึมเป็นละครทางเหนือที่เล่นไสยศาสตร์แล้วก็คือเป็นตัวละคร
เฮ้ย บัวงึม
ไม่งามงึมมันเนี่ย
ที่ เล่นคาถาอาคมด้วยใช้คาถาอาคมด้วยก็ไปลองดูกันได้ค่ะแล้วก็มีละครเรื่องในรอยทรายแล้วก็คุณแม่แก้ขัดนะคะเร็วๆนี้ก็ติดตามกันได้ Facebook เฟิร์นชี่ PW ค่ะแล้วก็ IG ก็ชื่อเดียวกันค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ สำหรับเรื่องราวหลอนๆนะถ้าเกิด
ครับผม
คุณผู้ชมมีเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะแชร์เรื่องราวของตัวเองก็ติดต่อหลังไมค์กันเข้ามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม DM เข้ามา
DM Inbox หรือว่าแบบอยากจะมาคอมเมนต์ใต้คลิปเล่าประสบการณ์หลอนๆหรืออยากจะมาจอยกับพวกเราก็ได้นะคะยินดีนะคะแล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับ อืม
Facebook Fanpage เรื่องเล่าอาถรรพ์นะคะก็ พิมพ์เข้าไปหาได้เลยนะคะแล้วก็ YouTube ช่องนี้นะคะ Horror Story นะคะแล้วก็ TikTok ชื่อช่องว่า Horror Story 13th นะคะก็
ครับผม
ยังไงฝากด้วยนะคะแล้วเจอกันเทปหน้า
ครับฝันดีผีรอบเตียงครับ
อ๋อ